สวัสดีค่ะ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแยมมี่รินรดาด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องแยมก็บอกว่า แม่จ๋าหนูอยากกินหมูกระทะ แม่ก็เลยบอกว่า โอเคโอเค เดี๋ยวอีแม่พาไปเลยจ้ะลูก อันนี้ลูกหิวนะคะทุกคน แม่ไม่ได้อยากกินเลยจริงๆ คุณป๊าป๊าก็เลยพาแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปกินหมูกระทะกันค่ะ น้องแยมก็บอกว่าชอบขี่มอไซค์มากเลยนะคะ แล้วแบบว่ายิ่งช่วงเย็นๆอย่างนี้นะคะ คือแดดร่มลมตกเนาะแบบชิลมากเลยค่ะ ช่วงเย็นในซอยนะคะ ช่วงหน้าตลาดรถก็จะติดหน่อยเราเอามอไซค์มาคือแบบดีสุดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าตลาดแล้วนะคะ ตลาดบ่อทองพลาซ่าค่ะ อยู่ในซอยมังกรนี่เองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลย พอมาถึงนะคะ เราก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงกันเลยค่ะทุกคน มาถึงเราก็ตักของมาย่างกันเลยนะคะ ช่วงแรกนะคะ เป็นช่วงที่โรงสีกำลังทำงานนะคะ ยังไงก็ขอกินก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็จะมีเตาให้เลือกสี่แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือกระทะเนื้อย่างที่เรากินกันแบบทั่วๆไปนะคะ แบบที่สองก็คือจะเป็นเตาย่างที่มีตะแกรงข้างบนนะคะ แบบที่สามก็จะเป็นหม้อดินเผานะคะสำหรับทำแจ่วฮ้อนนะคะ และแบบที่สี่ก็จะเป็นแบบกระทะร้อนนะคะสำหรับแบบย่างเนยนะคะ ที่นี่เขาก็จะให้เลือกเตาหนึ่งแบบนะคะ แต่ถ้าแบบที่สองขึ้นไปก็คือเราต้องเพิ่มอีกแบบละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันคุ้มมากนะคะ หลังจากกินเสร็จสักพักนะคะ ลูกสาวก็อยากออกมาวิ่งเล่นนะคะ คุณป๊าป๊าก็เลยต้องได้พามานะคะ น้องก็เลยมาระบายสีตุ๊กตาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลานกว้าง มีโต๊ะม้าหินอ่อนให้นั่งหลายโต๊ะเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ดีมากค่ะทุกคน พอระบายสีเสร็จก็มากินต่อนะคะ ตัวยุ่ง กินไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ โอ้ยสบายใจเขาละ แล้วก็กินเส้นยังไงให้โลกจำนะคะ อย่างที่น้องแยมทำเลยค่ะทุกคน